คนที่ชอบแซะคนอื่นน่ะดูผิวเผินเหมือนเป็นคนปากกล้านะแต่คุณคนที่กล้าจริงๆเขาไม่มาพูดแซะกันเขาจะพูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ไอ้พวกชอบแซะขี้แซะพวกนี้มาทำให้คุณกลัวหรือทำให้คุณหมดความมั่นใจได้นะจริงๆแล้วคนพวกนี้แม่งเป็นพวกขี้ขลาดไม่กล้าพูดอะไรตรงไปตรงมาเลยต้องแซะไงถ้าคุณอยากจะรับมือกับคนพวกนี้นะคุณต้องใช้สามอย่างนี้อย่างแรกเลยคือคุณห้ามกลัวเด็ดขาดเลยคุณต้องเผชิญหน้าเพราะถ้าคุณยิ่งกลัวยิ่งเกรงใจนะคนพวกนี้แม่งยิ่งได้ใจใหญ่เลยเรากลัวเห็นเราเกรงใจนะแม่งยิ่งทำไม่หยุดเลยเพราะเขาจะไม่กล้าทำกับคนที่กล้ากับเขาเขาจะทำเฉพาะคนที่กลัวเขาเพราะเขาก็เป็นคนที่กลัวเหมือนกัน อย่างที่สองเลยแซะมาคุณต้องถามเขากลับตั้งคำถามกลับเลยเวลาคุณโดนแซะเพราะคนพวกนี้ไม่กล้าเผชิญหน้าถ้าเขาแซะมานะก็คุณตั้งคำถามกลับไปที่เขานะหรือพูดอะไรตรงๆกลับไปที่เขานะ คนพวกนี้เขาจะอึ้งเลยเพราะเขาไม่ได้เตรียมใจเขาคิดว่าทุกคนต้องกลัวเขาไงเพราะฉะนั้นเวลาคุณโดนแซะนะพูดตรงๆกลับไปเลยถามตรงๆกลับไปเลยว่าอย่างที่สามนะคุณต้องเตือนสติพวกเขาบ้างคุณต้องบอกให้เขารู้นะว่าการที่เขาแซะคุณแบบเนี้ยคุณไม่ชอบอย่างที่บอกคนพวกเนี้ยส่วนใหญ่อะคนอื่นจะกลัวไงไม่กล้าพูดกับเขาตรงๆเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดความรู้สึกของคุณออกไปตรงๆว่าคุณไม่ชอบนะอย่าทำแบบนี้กับคุณคุณเชื่อไหมคนพวกนี้เขาจะไม่กล้ากับคุณอีกเลยลองดู